หนูกระเกต หนูกระเก
อย่า
ต หนูกระเกต
อย่าเฮ็ด
หนูกระเกต
โอ๊ยตาย อยากนอนแรงมื้อนี้ ข้อยอยากนอนอยากนอนมื้อนี้พี่น้องขออนุญาตนอนเด้อ
หนูกระเกตนอนน้องมาแล้ว
พี่นาว
โอ้
พี่ตุ๊บตับแม่
ตายตายหงายลงจางงางเลย ดอกเดียวอ่ะ เอาคือแตกตามแถวโอ้ยย่อยย่อย เอาเอาเต้นเต้นอุ้ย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 ดับเหยียบเหยียบ มาแตกตามแท้ ดอกเดียวอ่ะ เงิน <laughs> เงินจากหมอลำเบิดแล้วเอาเอาขึ้นไปยังสั้นเอาเอา เอา เอาพูดจะอะไรคือแตกไปยังสั้น บ่ท่านได้ถือ
ตัวเดียว
น้องน้อง โอ้ยโอ้ยเต้นเด้อระวังเต้นเด้อโอ้ยเต้นไผหัน พูดจะอะไรคือแตกต่ำแท้
หัวหน้าจับเส้นสัญญาโดยปียาย
ตี ใบสัญญาตินะ ใครอยู่บ่มีซื้อตู่
มี อ่ะ
<laughs> รอมาจับเซ็นสัญญาแล้วนี่
ไม่ใช่ มันเป็น งานของเด็กมอเทศหรือเปล่า
งานอะไรนะ อุ้ยน้องน้อง หยุดกับว่าบอก เหยียบตีนกันแล้ว เซ็นสัญญาค่ะ
หนังสือ
เซ็นสัญญาค่ะ หนังสือการยืนยันเป็นศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ห้ามเบิกล่วงหน้าด้วยค่ะ
เจ๊น้ำเซ็นยัง
ไม่เซ็นค่ะ <laughs> กลัวไม่ได้เบิกล่วงหน้า
เซ็นหรือยัง
ไม่เซ็นค่ะกลัวไม่ได้เบิกล่วงหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้อง ก็ต้องจุดพลุ ต่อไปเขาจะ เรียกดวงวิญญาณ โอ้
อ่านก่อนบนนี้หรือว่าเส้นเลย เป็นเลยครับ มันเป็นแค่เขาจะรู้ว่า ศิลปินเรา
<laughs> เอาใหม่สิ <laughs> มีคนนอนเฝ้าลูก ไข่ติ มันสิกวาดเอาดอก
พี่น้องครับหลังจากที่ วิธีการเปิดงานเสร็จเรียบร้อย
เบิดไปฟู
นะครับตอนนี้ทางคณะเจ้าภาพก็จะ จะได้ขอช่วยวิธีการในช่วงของการรับอัญเชิญดวงวิญญาณก่อนกันแล้วกันพี่น้องครับเพื่อ
ก็มาจูดไล่กันขึ้น
ห้าหลอด
จะต้องรับเคลื่อนย้ายเข้าไปใน
ห้าหลอด มันเป็นแบบไหนหลอดแบบไหน
ช่วงกลางดึกนะครับให้พี่น้องได้
ว่าทำซื้อเป็นแบบแบบไหน
เบิ่งหมอลำนะครับอย่างต่อเนื่องไปเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็ขออนุญาตเปิดที่กับทางคณะเจ้าภาพได้ทำพิธีรับเชิญดวงวิญญาณให้เรียบร้อยก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อมันมีหลายแบบไหม มันจะเป็นสีข้าตาเนี่ย ถ้าหลอดหมดเลย
จังหวัดสิบริเวณในการลงล่ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ถ้าหลอดหมดเลย เฮ้ยเยี่ยม
น้องวันนี้ช่องไหนมาสัมภาษณ์
มื้อนี้เอามาหอดจอดถึงแล้ว
ช่องไทยรัฐเอ้ยไม่ใช่
ถือว่าได้มาก
อมรินทร์เหรอ
สำคัญกัน นะครับพี่น้องชาวเมืองอุดมนะครับมื้อนี้ได้มา
ครับ
ไปไหนต่อ
สั่งการทำบุญ
ไปหาพี่นารา
ซึ่งเป็นบุญมหากฐินอันยิ่งใหญ่คณะเจ้าภาพนะครับวันนี้กลับมา
ไปหาพี่นาราพี่นารามาหรือยัง
เดินไปสนาม
พร้อมแล้วเอาเชิญพี่ดีพร้อมครอบครัวเลยนะครับ
สัญญาณที่สุดเหรอพี่จัดไปสัญญาณ
ยังบริการหนาเวทีของเจ้าสารทั้งคนกันนะ ฟังข้างแล้วครับ
เต็นท์พี่นาราอยู่ที่ไหน
ครับมื้อนี้พี่น้องครับนอกจากทำบุญ
เต็นท์เต็นท์อัพมีงานอะไร
ยิ่งใหญ่แล้วนะครับยังได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณแม่แว้งยศมงคล
เต้นครับ
นะครับซึ่งเป็นคุณแม่นะครับของคุณพี่ปันนี่ของในครอบครัวยศมงคลนะครับในสำหรับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ เอาคณะเจ้าภาพฟังเลยนะครับเอาเปิดผ้ากันว่าผ้าเขา
น้องอยู่ไหนล่ะ
แล้วก็จุดเทียน
ไม่ได้อยู่ทางนี้
อ๋ออยู่อยู่นี่
เทียนเทียนเหล็กหนึ่งถูกดอกหนึ่ง นะครับแล้วก็เปิดทิศเขาเองเสียบ้างเลยนะครับ
ไปใส่ตัวนี้
ซึ่งวันนี้ระเบียบวาทศิลป์นะครับที่สิบอกนาทีให้กับนางเอกตลอดกาลคุณหญิงสมฤดีคุณชมพู่ลิ่ม นะครับเป็นตัวแทนศิลปินระเบียบวาทศิลป์ในการรับอัญเชิญดวงวิญญาณ
ว่างหรือเปล่าว่างครับ
นะครับของคุณแม่แว้งยศมงคลได้มารับของกองบุญกองกุศลในสำหรับคุณนี้
ไอ้ว่างมากเลยนอนรอ อุ้ยเราจะกล้าเข้าไหมอ่ะ
เขาบอกว่าอะไร
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
เพื่อสร้างการทำบุญหาในครอบครัวแม่แว้งลูกเต่ายังระลึกหอดคุณงามความดีนะครับมื้อนี้
อืม
ไอเซ็นอันนี้
มัน
ได้มาสร้างบุญกุศล
ให้หน่อยครับ
ใช่ครับ
อันยิ่งใหญ่ที่บุญ
มันเป็นของแกมมี่ครับเขา
บอกให้พี่น้องชาวบ้านเมืองอุดมนะครับ
พ่อบอกให้มาเซ็น
มันเป็นใบสัญญาเธอ
ร่วมเป็นเจ้าภาพในสำหรับ
ไม่ใช่
เอา
ศิ
<laughs>
ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องผู้ใดขึ้นมาบนเวทีบ่ได้
ลปินในนามระเบียบวาทศิลป์ประกอบ ร้องเพลงในแสดงในคอนเสิร์ตนะ
ก็ตั้งจิตตั้งใจ
บิ๊กมอเทนครับ
อ๋อ
ระลึกจิตอธิษฐานไปหอดดวงวิญญาณของแม่แว่งนะครับให้มารับเอากองบุญกอง
อ๋อโอเคโอเค เซ็นเป็นลายเซ็นได้ใช่ไหม
ได้ครับ
กุศลในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ซึ่งมื้อ
แปลกมูล
เรียบร้อยครับ
นี้คณะเจ้าภาพ
เอ้า
อุ้ยเธอมีคนมาขอลายเซ็นแล้วด้วยอ่ะ
ใช่
เทียน
ดังมากเลยเธอ
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่ <laughs> เธอทำไมอยู่ใกล้ป่าจังเลย
นะครับ
อย่าบอกนะว่างูเหลี่ยมคาบเธอเข้าไป
ย่านงูเหลือมแล้วเพิ่นจุดปูหันสะเก็ดไฟ
ทำบุญใดก็แล้วแต่
เออสะเก็ดไฟลงยังมาระวังเดือดเตียนไผขนาดหรอก
ลงย่าน
บอก
มีใครอีกอ่ะ
สุขุสุขนได้สั่งการทำบุญ
เทนนี่
เฮ้ย
หาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่
ไม่ได้ร้อง
อ๋อ
นั่นคือบุญมหากฐินเด้อสาธุอำนวย
และอีกสี่คนอ่ะ
แล้วอีกสี่คนเหรอ
อวยพร นะครับให้กับทางคณะเจ้าภาพนะครับในสำหรับมื้อนี้ครับเอา
ใครไปบ้างแล้ว
มี
พระอาจารย์แล้ววันนี้ครับขอ
พี่แต้ว
อัญเชิญไปยังเทพไทยองค์เทวา
พี่ท็อป พี่นาราพี่ต่อ
ตลอดจนเทวดาตลอดจนคนที่รักษาดวงวิญญาณ
โบวัชระไง
ได้โปรดปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณแม่แหวนยศมงคล
พี่โบไง
ถ้าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามได้โปรดลงมารับเอากองบุญกองกุศ ล ของเบิกมหากฐินกับทางลูกหลานได้ก่อได้สร้างคือคิดหอดในสำหรับมือนี้เด้อแม่แรงยศมงคลเอ๋ยเวลาการหันจอนาฬิกาบอกมีง้อประมาณได้สามทุ่มกว่า
ไปแล้ว
อะโลโลโล
สายในคำบวกที่ไปถึงที่จอยจอยแจกเพียง
เสียงมันเข้าไหมล่ะ
เข้าอยู่
ผ้า
ได้ยินไหมครับฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ลูกหลานเจ้าของฐานได้เอามือนกได้บ้อง
เข้าบ่ดี
ฝากพลัง
คุณย่า
เป็นคนดีบนเวทีในหมอลำเป็นคนรอเส้นอารมณ์วิญญาณได้ขึ้นมาเอาบุญก่อน เสียงลูกหลานว่าฝากบุญก่อนโอลองชอบโต
นะครับ เส้นอันนี้เห็นนะครับ
เซ็นสัญญาให้หน่อยค่ะ
จนกัน อยากที่น้องที่ใดสามก็กองกิจ
สัญญาว่าสิบ่ย้ายวง
ว่าแมน
สัญญาสิบปี
ไปไปลงชื่อที่เอ่อไปร้องเพลงที่พิงค์มาเทนครับ
บู โลกาไก่
เขาจะได้ไม่เก็บลิขสิทธิ์
หากได้ทองแต่ยุ่ง
เส้นหมอไหนก็ได้
แมนครับ
ใจใจอยากเบา
นี่จ้ะหัวมุมเลยจ้ะ
ข่าว
ว่าแมน
ว่ามันมีซื้อให้
เนาะแม่แม่
มองในกระเด็นบอก
ครับ อันนี้ให้พี่หน่อย
แล้วก็พี่หน่อยไง
พี่แพรวา
พี่แจง
เซ็นหมดเลยนี่
พี่แจงเซ็นยัง
ว่ามันคือจะมาหาน้ำผู้เฒ่าน้ำบ้านเนาะ
ขอบคุณครับ
<laughs> มามา เส้นยืนยันนะจ้าว่าสิเอ่อเลือกพรรคนี้เป็นผู้แทน
พักยังจ้ะ
พักก่อน <laughs> เหนื่อยแล้วนะพักก่อน
เรียกว่าพักดี
อ้า พักดียังไม่ตอบแชทนะ <laughs> เอา
ครับ
เอา
ได้ครับขอบคุณครับปากกาครับ
<laughs> ประกาศด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้คือการเขาจะไม่เก็บลิขสิทธิ์กับเราใช่ไหมในงาน
พ่อเอ้ยข้านย่างพ่อเลยมาบอกให้ผมย่าง
ในงาน Big Mountain
ใช่ครับ เขาบอกว่าถ้าเราเซ็นปุ๊บเขาจะเก็บสองเท่า
เอ้า
แต่ว่าเราไม่จ่ายให้นะ
ไม่ใช่ เก็บกับคน เก็บกับคนที่เซ็นชื่อ เออ โอ้ยโบวัชราเอ๋ย ให้เจ้าลุกขึ้นมาถอน
ครับ
หอดย่ำสิรินแล้ว เป็นของเจ้าของ
ให้ลูกเขียนมาถอนเจ้าอย่ามัวแต่นอน
ครับ มันเป็นของเอ่อแกมมี่ครับเวลาเขาเอาเพลงอันไปร้องที่บิ๊กมาเทนครับ
<laughs> นั่งเอกกันอย่างเอาน้ำเขา ดูป้ายด้วย กำลังพักผ่อนกรุณาอย่ารบกวน
เขาจิเป่าเราผลเขาเตรียมตัวกันเบิดทุกคนแล้ว
เข้าตอนไหน
นี่ยังไม่ลงผิว
จุดไฟไปรอบหนึ่งแล้วนะ แล้วได้ดับเทียนอ่ะ เจ้าภาพก็นั่งเตรียมแล้วก็นั่งไหว้พระ เดี๋ยวช่วงตลกเขาจะมาใหม่
เอาพ่อขึ้นไปเล่นน้ำเลย
ได้
เฉพาะศิลปินครับ
เฉพาะคนที่ได้ร้องเพลงค่ะ เข้ากับไส้ด่างก้อนสะดอก
จี เอ็ม เอ็ม ขอบคุณครับ อีกคนนึงอ่ะ
ใคร
พี่แนนเหรอ
นาราแนนไงปิงเป้งไง
นั่งไหนอ่ะ
ปิงเป้งนาราแนนอยู่กับเต็นท์ตรงพี่ตรงนู้น
มีแค่นี้อ่ะ
นาราแนน
อยู่ไหนอ่ะ
น้องน้องทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเต้น เต้นใส่เอื้อดวงวิญญาณ เฮ้ย
หาว่าไปพูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะครูเต้นใส่ไม่ยิ้มเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเสียนไหมนี่
นี่เปอร์เซ็นต์ออก
ติไปซะ
อย่างนี้ของกล้วยของอ้อยขาแพน ไอ้พ่อมา
ตรงไปตรงไปที่เราเดินไปเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้แม่มา เอา
แยกต่อไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่นี่นี่ นี่
บอกให้เลี้ยวขวา ไหนอ่ะ นี่เหรอ
ใช่ใช่
พี่แนน
ก๊อกก๊อก ขออนุญาตค่ะ
พี่แนนเซ็นอันนี้ให้หน่อยครับ ใบเซ็นสัญญาครับ
ไม่เซ็นสัญญา
ไม่ใช่แล้ว
แปดปี
โอ้ยแบบนี้แล้วสิ
แปดปี เอา พูดเหมือนจะหนีเนาะ
แปดปีนู่นดิ หรือว่าเข่า
อันเป็นของแกมมี่ครับ
พอละ มันจะอัพนานไม่มีคลื่น
ก็จะไปเรียนพี่อัพ ครับ